ไปพอตะปูนห้องไปไหนนะครับนี่เห็นเป็นของสดเต็มไปหมดเลย
ข้าวโพดผักอ่อนนี่ทางหมู่จะปลูกเองแล้วก็เลี้ยงวัวนมเยอะจ้ะ
ครับ
ส่วนมากเปลือกต้น ยอดของมันนี่จะเอาให้วัวนมจะขายให้วัวนมหมด
แต่คนกินได้เหรอครับ
ได้
อ๋อได้ครับ
แต่กินผักมันได้จ้ะ
อ๋อครับเห็นเลยนะครับ
จะใจปุ๋ยชีวภาพจ้ะ
อ๋อใจปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยมาก
ปุ๋ยมาปุ๋ยชีวภาพนี่ได้จากคนไหมครับ ผมจะได้บริจาคไปห้องนะครับตะปูห้องเห็นเป็นสี น้ำตาลน้ำตาล
ขมิ้น
ครับ
ขมิ้นแห้งแล้วก็เอามาป่นจ้ะ
ครับน้ำตาลแห้งที่กับคนไม่ใช้ประโยชน์ในห้องครับ
ถ้าจะกินสดเลยก็ได้เอาใส่แคปซูลอย่างก็ได้จ้ะเอาไปปรุงอาหารแกงเป็นแกงส้มแกงอย่างนี้ก็ได้จ้ะแกงปลาแกงไก่อย่างใช้ขมิ้นได้หมดจ้ะถ้ามีข้าวกล้องเพื่อสุขภาพเจ้าจะตามกันเองในหมู่บ้านจ้ะ
อ๋อนะครับผมแล้วก่อนน้ำหวานชอบที่อยู่ในขวดก่อนที่จะมาใส่ขมิ้นเนี่ยครับ <laughs> ขมิ้นผมชอบนะครับอันนี้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับสี่20 บาทนะครับ20 บาท ผู้ช่วยให้เท่าไหร่ครับ อ๋อผมคือ100 บาทไปแล้ว <laughs> นี่20 บาท